สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ FOXYZEON Channel วันนี้เราจะมาสปอย Royal Pass M ยี่สิบ กันนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ในเลเวลที่หนึ่งเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นชุด Bunny Girl นะคะ สีดำทองนะคะ สุดเซ็กซี่เชียว ชุดนี้สวยเลยนะ ชอบชอบ อ่า แล้วก็จะมาพร้อมกับ skin ปืน Mosin นะคะ Mosin skin ปืนมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อันนี้เขาก็ให้มาใน RP ก็ถือว่าโอเค สวยดีนะ เรียบๆ ต่อไปนะคะที่เลเวลห้าจะเป็น skin ของส่วนทรงผมนะคะ จะมาพร้อมกับหมวกของชุด Bunny Girl เมื่อกี้นะคะ ต่อไปเลเวลที่สิบก็จะเป็น skin กระเป๋านะคะ อันนี้ตัวอะไรอะตัวหนูหรืออะไรอะ เป็นแบบตัวที่มันต่อยมวย หนูหรือจิงโจ้ไม่รู้ ต่อไปเลเวลที่สิบห้านะคะ จะเป็นท่าเต้นนะคะ โอ้ เออ ก็น่ารักดีนะ นี่เป็นไง ท่าสายนมจ้า โอเคนะ ไว้เต้นยั่วดี <laughs> แล้วก็จะมาพร้อมกับอวตารนะคะ แล้วก็ที่ห้อยกระเป๋านะคะ เป็นเหมือนหน้าอะไรสักอย่าง เหมือนลิงเลย หน้าลิงไหม เหมือนลิงเนาะ เป็นเหมือนไม้อะ ไม้แกะสลักเป็นหน้าลิง ต่อไปเลเวลที่ยี่สิบนะคะ เป็น skin ร่มนะคะ ก็ตามสไตล์ของ RP เดี๋ยวเรามาดูที่เลเวลต่อไป อ๋อ ใน skin ที่ยี่สิบนี่ เอ้ย <laughs> ในเลเวลที่ยี่สิบก็จะมี skin ของ อ่า ระเบิด แฟลชนะ เรียบเรียบ ดูดี ใช้ได้ ดูสวยดีนะ ถ้าว่าว่าไปแล้วก็ดูสวยดี ต่อไปนะคะ เลเวลที่ยี่สิบห้า จะเป็นชุดเซตนะคะ อ่า อันนี้ก็จะออกไปเหมือนหุ่นยนต์เลยนะ ชุด เหมือนแบบ ใส่เกราะอะ ก็ดูเท่ดี แต่แนวนี้ผู้หญิงน่าจะไม่ค่อยชอบ ผู้ชายน่าจะชอบมากกว่า ต่อไปนะคะ เลเวลที่ สามสิบ จะเป็น skin รถ buggy นะคะ โอ้ สีแดงเด่นเลย สวยอยู่นะ มันสีมันสดอ่ะ มันก็เลยดูดูแบบสวยดีดูเด่นดี ไม่ค่อยจะมีนะ skin ของ buggy ใน Royal Pass ต่อไปนะคะ ในเลเวลที่ สามสิบ เนี่ย จะมีท่าเต้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นท่าต่อยมวย อ่า น่าจะเป็นท่าของชุด ห้าสิบ ต่อไปนะคะ เลเวลที่ สามสิบห้า จะเป็น skin ปืน ยู เอ็ม พี นะคะ ออกโทนสีม่วง ม่วงฟ้าฟ้านะ สวยอยู่นะ ถ้าใครยังไม่มี skin ปืน อันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยนะ ได้ skin ปืน Mosin skin ปืน ยู เอ็ม พี อืม ต่อไปนะคะ จะเป็นเลเวลที่ สี่สิบ จะเป็น skin ปืน เอ่อ ดี บี เอส นะคะ สีส้มมาเลย สวยอยู่ สวยอยู่ ต่อไปนะคะ เลเวลที่ ห้าสิบ นะคะ ก็จะเป็นชุดเซตนะคะ เป็นชุดแรแดง จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ สอง ชุดนะคะ ระหว่างชุดต่อยมวยเมื่อกี้กับชุดเมื่อกี้ ชุดนี้นะคะ ก็คือจะให้เลือกระหว่าง สอง ชุดนี้ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเราก็จะไปหาสุ่มเอาสุ่มกล่อง AirDrop ไปแลกนะคะ แล้วก็จะมี RP เก่ามาให้เราสุ่มกล่อง มาพร้อมกับทรงผม ทรงผมสั้นเนี่ยที่คนแบบเอออยากได้อยู่ ก็ยังไงก็ลองพิจารณาดูว่าจะเติมดีหรือไม่เติมดีนะคะ <laughs> ก็สวยอยู่นะได้ skin ปืนหลายอันอยู่ ถ้าไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ